โอ้มาทางนี้บ่เห็นหุงได้บาดนี่ โอ้คือมืดแท้บาดนี่ ผิดทางบ่ โอ้เล่นบัก โอ้ยเกือบเปลี่ยน เปลี่ยนตอนผ่านเพิ่นว่า เปลี่ยนที่ดู อ่าทางนี้จนที่เกมล่ะ ฟังทางนี้จนที่เกมเท่านั้นแต่ได้สี่ ไหนปะ แต่ได้อันเดียวโอ้ยสองสองแต่ได้สอง ตีผู้รับสองติดผู้รับสามตับเอาแล้วติดพร้อมบาดนี่ ตีได้แบบนี้บ่มีแพ้ จับตาเบิ่ง โอ้ยน้องทีมก็เข้าดีซะเหลือเกิน ตีผู้รับสามติดผู้รับสี่ ผิดเสียแต้มเพิ่นว่า ตับโอ้ยบ่ตรง ลูกที่สองเบออกข้าง
มันปล่อยมือผิดไง
เออลูกที่แรกก็ยังได้มาบักงามหนึ่ง แต่ตีได้แบบบ่มีแพ้ได้ผมว่า
มันปล่อยมือผิด
อืม เอา เออเอา จำเป็นก็ต้องตีเปิดทีมค่ายร่มสาม บ่ตีตีหรือบ่ตี โอ้ตีตั้ง
เอาเฮ็ด ลงมาเลยสี่หน่วยสี่หน่วย
ปังโอ้ย ลูกนี้ เต็มเต็มพี่น้อง ได้บ่สองอ้าวสองเต็มมือบ้าน สามมาบ่ อ้าวสามมา ตามทีมค่ายอารมณ์สามรับอีกสามแต้ม สกอร์เลยขึ้นมาเป็นเจ็ดต่อสี่ เจ็ดต่อสี่ ตายเลยแบบนี้ โอ้สิได้ไปเคลื่อนรถได้เลย สามหนุ่มสามมุม ขึ้นไปเปลี่ยน คลายอารมณ์สาม ตั้มโอ้ยตีติดพร้อมปลายเงียง โอ้โหเก่งหลายครับผม อ่ะสามหนุ่มสามมุมก็ขึ้นไปเปลี่ยนอีก ตีบอดค่ายอารมณ์สาม บอดตี เออ น้องทิมว่าบอตีคนนะ น้องทิมเชื่อมั่นในการ ลูกขึ้นลูกเขา คนที่เป็นฝ่ายตีคือทีมสามหนุ่มสามมุม ตั้งโอ้ ได้แบบนี้บ่แพ้ ปักโอ้ยได้หน่วยแรกหน่วยสองผิดไปตามเคย เมื่อตีของสามหนุ่มสามมุม โอ้ ตีบ่ครบ ได้บ่ครบ เปลี่ยนหรือบ่เปลี่ยน เออ สามหนุ่มสามมุมไปแท็กตัวเองยั่งบ่ทันเปลี่ยน ตีบาทติดพร้อม สามบ่บาทเนี่ย โอ้เก่งหลายทีมคลายอารมณ์สาม ขึ้นไปเก็บแต้มจนได้ เอาหนึ่งมาแล้วทีมคลายอารมณ์ สองมาบ่ อ้าวหนึ่งคนว่า ทีมคลายอารมณ์รับไปอีกหนึ่งแต้ม สกอร์ก็เลยขึ้นมาเป็นแปดต่อสี่ คลายอารมณ์ได้แต้ม เปิดขึ้นมาก่อน คุ้มหลัง คุ้มแบบห่างๆอยู่แบบห่วงๆ ทีม ทีม สามหนุ่มสามมุม ขึ้นมาเปลี่ยนคือกัน โอ้เอาคุมหลังคือกัน คลายอารมณ์สามคือน้องทิม เปลี่ยนอีกจนได้โอ้ยเปลี่ยนแบบลบมุมดีพร้อมบาดนะ เฮ็ดให้ทีมสามหนุ่มสามมุม ตีบ่ได้แบบนี้ ตีมีโอกาสช็อตตัวเอง เสียสองเสียสาม แต่ทีมสามหนุ่มสามมุม
จีงบ่ว่าบ่จี
ส่งให้อาจารย์บุตรขึ้นไปสู่
ต้องแจ้งแมวมันเลยว่ามันสุดสนาม
เปลี่ยน
ยังล่ะ
เปลี่ยนบ่ล่ะ อ้าวบ่เปลี่ยน อ้าวตีโดนรับสองตีติดรับสามบาทเนี่ยออกสองก็ได้หนึ่งคือเก่า มีแต่ใดก็ได้ขอให้โดน ตั้ง อ่ะน่าสิได้หนึ่ง หนึ่งบ่
ไม่เดียวก็ได้ไหม
เปลี่ยนเปลี่ยนบ่ บ่แน่ใจมีวัด กำกึ่งกำกึ่งลุง อ้าวเปลี่ยนลูกนี่ เปลี่ยนหรือหลุดบัน บ่เปลี่ยน ทีมคลายอารมณ์สาม ตีเพื่อรับสาม อ้าว บ่แน่ใจวัดซะก่อนเพิ่นว่า เอาตีเพื่อรับสามบาทนะ รับสี่เห็นบ่ห่วย เอาตีโดนรับสี่ติดรับห้า ได้เท่าไหร่ละบาทเนี่ยสี่ สาม สามได้แต่มือบ้าน สี่ว่าซั่น สี่แต่มือบ้าน <laughs> มือนี้ยังวันใด ได้แต่มือบ้าน
ว่าต้องต้องหาแนวดึงไว้ด้วยครับลุงไอ้ปีนี่เพราะมันหัวสีซักลงจะได้ก็ได้
โอ้ย ฟ้าเขียวนี่ขึ้นดีไปแต่นายพี่น้อง อ่ะตีรับซี่ตลอดทีมคลายอารมณ์สาม ตั้งโอ้อ้าวมันไม่มีอะไรแน่นอนครับลูกกลมๆมีลมอยู่ข้างใน โอ้ย
ปวดไหมลูกนี้
เจ็บปวดรวดร้าว <laughs> เจ็บปวดรวดร้าวเนี่ยวะ อ่ะ สองมาบ่ ทีมสามหนุ่มสามมุม รู้สึกว่าแต้มสิยุดโดนละเอาสองมา เอาสามมีบ่บานเนี่ย สองมาสามมีบ่ กันสามมีแต้มก็จะขึ้นไปเจ็ดทันที เจ็ดต่อแปด เอาสองไป สามหนุ่มสามมุมหยุดไปตั้งนานแต้มพึ่งมา สกอร์ก็ได้ เลือกกันมาเป็นหก ต่อแปด เอาทีมห่างกันอยู่สองแต้ม หาหากับหาสาม ขาลมสามหาสาม ทีมสามหนุ่มสามมุมหาหา ไอ้จะได้เข้าเส้นชัยก่อนเบิ่งกันเอาพี่น้อง อุ้ย โอ้ทางนี้ก็ยุ่งหลายพี่ลึกพี่ลำเลย ป้าหยาเนาะ ยุ่งยุ่ง ไปนั่งแล้วผลเขาเจ้าเพิ่นกระซ้อมเปตองตุ้มตามตามอยู่ <laughs> อ่ะสามหนุ่มสามมุมได้ไปสองแต้ม ก็เปิดกันไปคุ้มโซนก่อน แต่ทีมคลายอารมณ์ สาม บ่ขึ้น ส่งฝ่ายใหญ่ไปตีเปิด ตับโอ้โหเจ็บปวดรวดร้าว ตีติดพร้อมบาดนี่โอ้ย หลับไปหนึ่งแต้มในสนาม
เออมึงเขาจู้แกนมันเขาตีแกนหรอ ตามมาตัวนั้น เออ เอาเลยอายุเขามึงยังมาโหลดให้กันได้
<laughs> เจ็ดสิบสองบ่ดิ โอ้ เจ็ดสิบสอง ป๊าดอายุเจ็ดสิบสอง โหดนะเว้ยเขาแข็งแรงดีเนาะ เป็นมือตีเสยวะ เอา สามหนุ่มสามมุมก็มีเถียงคือเก่า เอา ค่าอารมณ์สามมาจังได แน่นอนครับมือตีคือปลายเงียง
วงไว้ให้เขาบ้านี่ นี่
โอ้ย <laughs> ปังเอามีดาบสองคือกันอยู่ค่าร่วมสาม ยังมีดาบสองอยู่ ดาบแรกพลาดไปยังมีดาบสองคือกัน อาจารย์เปียก <laughs> โอ้เฮ็ดให้ผิดหวังครับผม สามนมสามมุม กดดัน เอาเปลี่ยน บ่ให้บ่สั่น โอ้ยเต็มจอเลย อาจารย์เปียกครับยับให้ผมจะไปนี่ครับผม โอ้
มึงเกมจักเถื่อ เขาเขาสู้เขาสู้
<laughs>
เหยียบเสียนไปนะมาปอเสือเสียน
เดียวธรรมชาติมันดี
เอา
เดี๋ยวมันเอา
ปล่อยวะ
ตับ เอา บ่ฮู้ว่าไผเป็นไผละบาดเนี่ย สามหนุ่มสามมุมหรือค่าร่วมสาม แต่ว่าทีมสามหนุ่มสามมุมลูก รู้สึกว่าจะเบิด ทีมคลายอารมณ์สามเหลืออยู่ในมืออีกสองลูก แต่ว่าตอนนี้บ่ฮู้ว่าไผได้แต้ม โอ้ เอาได้เท่าไหร่บาทนี่ สามหนึ่ง สอง อ่าสองได้แต่เมื่อวาน มีการวัดกันเกิดขึ้นอ้าว ทีมค่ายอารมณ์สามได้ไปสามแต้ม พอได้ขึ้นมาเป็นสิบเอ็ดต่อหกโอ้ย เอาจนได้ทีมคลายอารมณ์สาม
เก่ง บัดเก่งเขาได้สองหน่วยเสย
อ่ะคลิปหน้าพอกันไหมครับผมสวัสดีครับ
จบแล้วค่ะ ฝากกดติดตามด้วยนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ บ๊ายบาย